รัฐมนตรีเดินทางเยือนประเทศญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการเพื่อกระชับความสัมพันธ์และผลักดันความร่วมมือด้านเศรษฐกิจรวมถึงการพัฒนาความร่วมมือด้านระบบรางของไทยการพัฒนาโครงการเขตเศรษฐกิจพิเศษทวายระหว่างวันที่ 8-10 กุมภาพันธ์นี้ติดตามได้จากโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยครับ
การเดินทางเยือนประเทศญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการระหว่างวันที่ 8 ถึง 10 กุมภาพันธ์ 2558 ตามคำเชิญของนายชินโซอาเบะนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและภริยา พร้อมคณะในครั้งนี้ ถือเป็นการเยือนประเทศที่เป็นทั้งมหาอำนาจทางเศรษฐกิจ และเป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดที่สุดของสหรัฐอเมริกาโดยโอกาสนี้นายกรัฐมนตรีและภริยามีกำหนดการเข้าเฝ้าเจ้าชายนารุฮิโตะมกุฎราชกุมารแห่งญี่ปุ่น และเข้าหารือทวิภาคีกับนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น ในประเด็นผลักดันความร่วมมือด้านเศรษฐกิจ การพัฒนาระบบราง การพัฒนาความร่วมมือในโครงการท่าเรือน้ำลึกและเขตเศรษฐกิจพิเศษทวาย การส่งเสริมการค้าการลงทุน การเพิ่มมูลค่าการส่งออกสินค้าไทยสู่ญี่ปุ่น และการฟื้นฟูความเชื่อมั่นต่อสถานการณ์การเมืองของประเทศไทย รวมทั้งยังจะมีการร่วมลงนามบันทึกแสดงเจตจำนงว่าด้วยความร่วมมือในการพัฒนาระบบราง ระหว่างกระทรวงคมนาคมไทยญี่ปุ่น และบันทึกความร่วมมือว่าด้วยการส่งเสริมธุรกิจไทยในญี่ปุ่น ระหว่างองค์การส่งเสริมการค้าต่างประเทศของญี่ปุ่นหรือเจโทรกับคณะกรรมการร่วมสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สมาคมธนาคารไทย โดยมีนายรัฐมนตรีของทั้งสองฝ่ายเป็นสักขีพยาน นอกจากนี้ยังจะได้หารือกับประธานกลุ่มมิตรภาพรัฐสภาญี่ปุ่นไทย และภาคเอกชนของญี่ปุ่นที่กรุงโตเกียว รวมไปถึงการหารือกับประธาน และผู้บริหารสมาพันธ์ธุรกิจญี่ปุ่น ผู้บริหารระดับสูงขององค์กรเศรษฐกิจที่สำคัญทั้ง 5 แห่งในเขตคันไซ และผู้บริหารระดับสูงของบริษัทเอกชนที่ลงทุนในประเทศไทยที่นครโอซาก้าพร้อมกันนี้นายกรัฐมนตรีจะทดลองโดยสารรถไฟความเร็วสูงชินคันเซ็นจากกรุงโตเกียวไปยังนครโอซาก้าระยะทาง 515 กิโลเมตร ซึ่งใช้เวลาเพียง 2 ชั่วโมงครึ่งเท่านั้น สำหรับการเดินทางเยือนญี่ปุ่นในครั้งนี้ไม่เพียงเพื่อผลักดันความร่วมมือด้านเศรษฐกิจกับญี่ปุ่น แต่ยังจะเป็นการกระชับความสัมพันธ์ทั้งในระดับราชวงศ์ประเทศชาติและประชาชนขณะที่การที่ญี่ปุ่นต้อนรับการเยือนครั้งนี้เป็นการส่งสัญญาณครั้งสำคัญถึงการยอมรับและให้เกียรติผู้นำไทย รวมทั้งยังเป็นการแสดงถึงความเชื่อมั่นในสถานการณ์ทางการเมืองของไทยอีกด้วย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน